กระบวนตั้งแต่ต้นนะครับ มี ลักษณะริ้วกระบวนนั้นแบ่งออกเป็น5สายด้วยกันนะครับแต่ว่าโบราณนั้นท่านเรียกว่าอย่าง4สายโดยที่มีเรือสายกลางเป็นสายพระราชยานแล้วก็มีเรือกระนาบอยู่2ข้างซ้ายขวาอีกข้างละ2แถวด้วยกันแถวนอกสุดที่เราเห็นว่าเขียนว่าเรือดั้ง13เรือดั้ง14อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเรือที่อยู่แถวนอกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเรือรูปสัตว์นั้นอยู่ตรง แนวที่เป็นแนวถัดเข้ามาและสายกลางนั้นเป็นสายพระราชยานอย่างเวลานี้ที่เราเห็นแผนผังอยู่นี่ครับเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่9ก็อยู่ตรงแถวกลางนี้เป็นสายพระราชยาน
ค่ะ ค่ะ
ต่อตามด้วยเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์และเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์สุดท้ายก็เป็นเรือแซงนะครับที่อยู่สองข้างทางแล้วก็เป็นเรือตำรวจสำหรับปิดท้ายกระบวนส่วนวันนี้เรือพระที่นั่งทั้ง4ลำนั้นนะครับมี ลำดับการจัดรูปกระบวนอย่างไรเนี่ยนะครับตรงนี้คงจะได้เห็นตั้งแต่ต้นแหละครับมี เทปที่เราเตรียม
นี่เป็นเรือประตูหน้านะคะ
ครับ เรือลำแรกสุดในกระบวนครับคือเรือทองขวัญฟ้าและเรือทองบ้าบิน
เรือทองบ้าบินค่ะ
ถัดไปคือเรือเสือทยานชนและเรือเสือกำนนศิลป์เรือเสือทยานชนและเสือกำนนศิลป์
ค่ะ ซึ่งอยู่ในกลุ่มของเรือพิฆาต
ครับผมจะแล่นสายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยู่ในแนวแถวด้านหน้า
ค่ะ
ถัดนั้นเข้ามานะครับก็เป็นเรือ
เรือ
กล่องนอกอยู่ในสายกลางนะครับแล้วก็มีเรือตำรวจขั้น
กลองนอกค่ะ
เราเห็นว่า เบื้องซ้ายสุดขวาสุดนั้นเป็นเรือดั้งนะครับ
เป็นเรือดั้งนะคะ ค่ะ
จากนั้นเป็นเรือ
เป็นเรือรูปสัตว์ค่ะ เรือรูปสัตว์นั้นก็จะเป็น ตามลำดับชื่อ ที่
ปรากฏอยู่นะครับเรืออสุรปักษีอสุรวายุภักษ์นะครับ
ปรากฏอยู่ในภาพนะคะค่ะ ค่ะแล้วก็
กระบี่รานรอนราบกระบี่ปราบเมืองมาร
กระบี่ ค่ะ
จากนั้นไปก็เป็นเรือพารีรั้งทวีปเรือสุครีบครองเมือง
ไป สุครีพครองเมืองค่ะ
เบื้องกลางเป็นเรือพระนั่งอนันตนาคราชเป็นเรือทรงพระไตรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรือครุฑเหินเห็ดครุฑเตร็ดไตรจักร
ถัดจากนั้นก็เป็น ครุฑเตร็ดไตรจักรค่ะติดตามด้วยเรือกลองในนะคะซึ่งเรือกลองในนี้ก็จะเป็น เรือที่ผู้บัญชาการกระบวนพยุหยาตราชลมารคนั่งอยู่ด้วยก็คือพลเรือเอกวิจิตรชำนาญการนั่นเอง หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรือแตงโมค่ะ
ถัดจากนั้นไปนะครับ เรือพระนั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่9 เบื้องหลังเยื้องเป็นนิดหนึ่งนะครับเป็นเรือเอกชัยเหินหาวและเอกชัยเหลาทองเป็นเรือคู่ชักคือเรือที่ทำหน้าที่ในกรณีที่เรือพระนั่งเข้าในที่แคบหรือที่น้ำตื้นก็จะโรยเชือกให้เรือพระนั่งและพลพายทั้ง3ลำคือเรือเอกชัยเหินหาวและเรือเอกชัยเหลาทองรวมทั้งเรือพระนั่งก็จะพายเพื่อฉุดชักเรือพระที่นั่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเนินลงในเรือพระนั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่9ส่วนในเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเสด็จดำเนินโดยเรือพระนั่งสุพรรณหงส์นะครับ
ค่ะติดตามด้วยเรือตำรวจนะคะซึ่งจะเป็นเรือที่ใช้กราบกัญญาใช้เป็นพาหนะของพระตำรวจหลวงรักษาพระองค์ที่ตามเสด็จในกระบวนมีตำแหน่งเรืออยู่ริ้วกลางต่อจากเรือพระที่นั่งสำรอง คือ ต่อจากเรืออเนกชาติภุชงค์ค่ะ
ครับส่วนการเทียบเรือที่ฉนวนน้ำท่าวาสุกรีนะครับก็จะเป็นลักษณะฉนวนรูปคล้ายๆขั้นบันไดเนี่ยนะครับโดยที่มีเรือพระที่นั่งหลายลำจอดเทียบอยู่เพื่อความสะดวกในเวลาเสด็จพระราชดำเนินลง ในเวลาเมื่อจะเริ่มต้นกระบวนนะครับอีกสักครู่หนึ่งเราคงจะได้ชมภาพจริงนะครับส่วนที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นภาพจำลองหรือแผนผังจำลองริ้วกระบวนซึ่งทางโรงเรียนนายเรือกองทัพเรือได้กรุณาจัดทำให้กับโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจของเรานะครับก็เพื่อจะได้เห็นภาพนะครับว่าในระยะแรกทีเดียวเมื่อเสด็จเนินมาถึงแล้วเสด็จลงเรือพระนั่งแล้วเนี่ยครับเรือพระนั่งที่จอดเทียบอยู่ที่ฉนวนน้ำนั้นก็จะค่อยๆบ่ายโฉมออกไปกลางลำน้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็ยาตรากระบวนที่เป็นกระบวนที่เรียกว่าพยุหยาตราอย่างใหญ่เนี่ยครับไปตามเส้นทางที่ ระหว่างนี้นะครับผมก็จะมีท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับอยู่คอยชมพระบารมีอยู่ทั้งสองฝากฝั่งแม่น้ำทั้งฝั่งกรุงเทพมหานครและทางกรุงธนบุรีโดยเส้นทางนั้นเริ่มต้นจากบริเวณท่าวาสุกรีนะครับแล้วก็ผ่านมาทางหน้าธนาคารแห่งประเทศไทยป้อมพระสุเมรุบริเวณถนนพระอาทิตย์นะครับเรื่อยไปลอดใต้สะพานพระปิ่นเกล้าแล้วก็ผ่านโค้งทางด้านมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ทางด้านท่าราชวรดิตแล้วก็ไปหยุดกระบวนที่วัดอรุณราชวรารามระหว่างนี้ที่รอเวลาเสด็จพระดำเนินเนี่ยนะครับทางกล้องของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยคงจะนำภาพการเตรียมงานรอเวลาเสด็จพระดำเนินนะครับเรือริ้วกระบวนต่างๆก็เข้าประจำที่แล้วก็เริ่มที่จะปรับรูปกระบวนเพื่อรอเวลาเสด็จพระดำเนินซึ่งกำหนดไว้ที่เวลาประมาณ 15:30 น.นะครับ
ค่ะ อาจารย์คะเราอยากจะกราบเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบสักนิดนึงนะคะว่าสำหรับท่านผู้ชมที่ไม่สามารถจะติดตามชมได้ทางโทรทัศน์นะคะก็จะสามารถติดตามฟังการถ่ายทอดเสียงจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นแม่ข่ายในการถ่ายทอดในครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่งทางกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะ คณะกรรมการโดยท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะในฐานะคณะกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์การจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ50ปีก็ได้ฝากประชาสัมพันธ์มาว่าพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินโดยกระบวนพยุหยาตราชลมารคณวัดอรุณราชวรารามในวันนี้ซึ่งรัฐบาลโดยกองทัพเรือจัดน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายนอกจากจะมีการถ่ายทอดพระราชพิธีดังกล่าวทางสถานีวิทยุกระจายเสียงโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์เป็นแม่ข่ายแล้วนะคะ ทางสถานีโทรทัศน์ทุกช่องก็รวมการ ทำกันเพื่อรวมการเฉพาะกิจ โดยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยถ่ายทอดให้ประชาชนได้ชมกันทั่วประเทศค่ะและนอกจากนี้นะคะการสื่อสารแห่งประเทศไทยก็ได้ร่วมสนับสนุนการถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียมสู่ประเทศต่างๆทั่วโลกจากดาวเทียม Intelsat ซึ่งครอบคลุมพื้นที่กลุ่มประเทศใน 3 ย่านมหาสมุทรดังนี้นะคะ คือช่องสัญญาณ POR ครอบคลุมพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิก ช่องสัญญาณ IOR ครอบคลุมพื้นที่มหาสมุทรอินเดีย และช่องสัญญาณ AOR ครอบคลุมพื้นที่มหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ และการรับสัญญาณโทรทัศน์เพื่อถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียมในครั้งนี้ การสื่อสารแห่งประเทศไทยก็ได้ให้บริการโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยอย่างใหญ่หลวงนะคะ อีกทั้งพระราชพิธีดังกล่าว ถือได้ว่าเป็นพระราชพิธีที่สำคัญยิ่งของประเทศไทย ที่สมควรจะเผยแพร่ให้นานาชาติได้รับรู้ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือการปรับรูปกระบวนเรือพระราชพิธีเพื่อเตรียมเวลาที่จะรอรับเสด็จพระราชดำเนินนะครับ ดังที่ผมได้กราบเรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าริ้วกระบวนวันนี้เริ่ม ตั้งแต่บริเวณท่าวาสุกรีนะครับซึ่งเป็นท่าน้ำสำคัญที่ได้ใช้ในการพระราชพิธีเสด็จพระดำเนินพยุหยาตราชลมารคในรัชกาลปัจจุบันนี้เสมอมานะครับคุณสุนทรีคงจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องท่าวาสุกรีครับว่าเป็นท่าน้ำที่มีความหมายมีความสำคัญอย่างไรเรียนเป็นข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ครับ
ค่ะก็เริ่มมาตั้งแต่ในสมัยของรัชกาลที่ 5 นะคะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาวรพงศ์พิพัฒน์สร้างตำหนักแพและสะพานท่าน้ำที่ปลายถนนพระฉนวน ใกล้ประตูน้ำคลองท่อ ใต้วัดราชาธิวาสนะคะสำหรับเป็นท่าเทียบเรือพระที่นั่งของพระราชวังดุสิต พระราชทานนามว่าท่าวาสุกรีค่ะ ครั้นเมื่อปลูกสร้างเสร็จแล้วจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการมงคลเปิดสะพานท่าวาสุกรีและเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณตำหนักแพท่าวาสุกรีเมื่อวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2452 นะคะและในปัจจุบันนี้ท่าวาสุกรีก็ยังใช้เป็นท่าเทียบเรือพระที่นั่งและมีโรงเก็บเรือพระราชพิธีส่วนหนึ่งด้วยค่ะ